สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบนะอยู่ที่แปลงสวนทุเรียนที่เคยรีวิวแล้วนะแปลงนี้ก็เนื้อที่ประมาณสิบสามไร่นะฮะตรงนี้นะเพื่อนๆจะมองเห็นทุเรียนนะครับมีด้านหลังก็จะจะเป็นลักษณะ พื้นที่ ตรงนี้ก็ว่างอยู่ประมาณสัก สักสองงานนะครับแล้วก็ถัดข้างข้างหลังไปก็เป็น เป็นสระนะสระขนาดใหญ่เลยมีน้ำอยู่นะทุเรียนเนี่ยที่มองเห็นนะเพื่อนๆครับ อ่าแล้วก็ด้านนี้นะก็จะมีทางนะฮะเป็นทางคอนกรีตนะ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยผมพามาดูนะครับซึ่ง ซึ่งพี่กบเคยรีวิวแปลงนี้ไว้ไว้หลายเดือนแล้วเดี๋ยวพี่กบจะใส่ลิงก์แปะไว้ด้วยนะ นะ ที่เคยรีวิวไว้นะครับ ทางก็อยู่ตรงนี้นะฮะมาจากสุขุมวิทเนี่ยประมาณไม่เกินสองกิโล
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ไม่เกินสองกิโลนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูทุเรียนนะครับที่เห็นอยู่ทางนี้ฮะเห็นเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะที่เราเห็นนี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เนื้อที่ทั้งหมดสิบสามกว่าไร่นะสิบสามไร่
ครับสิบสามไร่ครับ
กับประมาณประมาณสองงาน
สองงานเจ็ดตารางวาครับ
อ่า
ครับผม
แล้วก็ทุเรียนมีอยู่ประมาณร้อย
แปดสิบต้นครับ
เมื่อก่อนบอกว่าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ใช่ครับผม
แต่ว่ามันมีปัญหาก็คือมีต้นตายบ้างอะไรบ้าง
อ่า ใช่ครับผม
แล้วมีกระดุมอยู่เท่าไหร่นะ
อ่า มีกระดุมอยู่ สิบแปด ต้นแล้วก็
สิบแปดต้น
อ่า ต้นใหญ่ สิบแปด ต้นนะครับ
อืม
อ่า อายุประมาณ สาม ปี หกเดือน
สามปีหกเดือน
ครับ และต้นเล็กก็เพิ่งปลูกครับผม
อ่ะโอเคเนี่ยเพื่อนๆดูสิ
ครับ
ทุเรียนพร้อมได้รับผลผลิตแล้วจริงๆแล้วเนี่ยสามปีเกือบสี่ปีเนี่ยเอาเอาลูกได้แล้วนะ
ครับผม
แต่ปีนี้เจ้าของเขาไม่
ไม่เอาลูกเลย
ไม่เอาเลยนะครับอ่าเขาปล่อยให้มันสวยแบบนี้ครับเพื่อนๆครับสมบูรณ์มากๆเลย
ครับผม ครับผม
การปลูกของเขาเนี่ยฮะอยู่ที่ความกว้างเนี่ย ประมาณสัก แปดคูณเจ็ดได้นะ
ครับผม
นะประมาณแปดคูณเจ็ดนะครับ
ครับ
นะน่าจะถึงเนาะในระยะนี้ที่ดูนะพี่กบขอดูนับเก้าเอานะ
ครับ ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าเจ็ดนะครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าคือประมาณเจ็ดเมตรนะเพราะว่าพี่กบกระโดดเอานะฮะ
ครับผม ครับ
เพราะนั้นก็เจ็ดคูณ อ่าจากนี้ไปทางนี้น่าจะแปดนะฮะจากนี้จากนี้ไปเนี้ยแปดนะฮะทางนี้มาเป็นเจ็ดเมตร
อา ครับ ครับผม
เนี่ยเพื่อนๆครับทุเรียน สวยมากเลย
สวยมากครับ
โอ้โห
ถือว่า
คือมันเสมอมากเลยใบ
สมบูรณ์มากเลยครับ
เขาดูแลได้ดีอยู่นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวมันมีคลิปเก่าที่กบทำไว้อยู่เดี๋ยวส่งลิงก์นะแปะอยู่ข้างล่างคลิปนี้ด้วยนะฮะเพื่อนๆครับ
ครับ
ราคา
ราคา อ่า ไร่ละ แปดแสน บาทครับผม
ยังเท่าเดิมนะเพื่อนๆครับยังเท่าเดิมแต่ทุเรียนมันโตขึ้นกว่าเดิมนะ
ยังเท่าเดิมครับผม ครับผม ครับ โตขึ้นอีกหนึ่งปีครับ
การดูแล
ครับผม
การดูแลที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆครับก็ต้องใช้การดูแลนะเจ้าของยังยังให้ราคาเดิมอยู่นะ
ครับ ยังให้ราคาเดิมครับ
วันนี้ใครดูคลิปของพี่กบนะครับ
ครับ
อ่านะฮะติดต่อพี่กบได้เลยนะครับ
ครับ
นี่ฮะ สวยมากเลยนะอันนี้ก็คือเนี่ยดูเพื่อนๆครับ
สวยมากเลยครับ
โอ้โห
นะครับ
นะ อ่ามันไปทางนู้นเลยนะฮะลองซูมๆเข้าไปดูได้นะ
ครับ ครับ ถือว่ายาวมากครับ
นะ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เพื่อนๆครับ
อันนี้สระครับ
นี่นะครับ มีสระขนาด ขนาดใหญ่นะครับซึ่ง
ครับมีสองลูกครับ
สองลูกมีลูกนี้กับลูกข้างในนู้นนะครับ
ครับผม
ที่ที่นี่เขามีบาดาลไหมฮะ
มีบาดาลครับ
มีบาดาลอีก
ใช่ครับมีสระสองลูกแล้วมีบาดาลหนึ่งหนึ่งลูกครับ
โอ้โห โอ้โหนะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะมันสุดยอดเลยนะฮะถือว่าเขาดูแลอย่างดีนะฮะใบก็สมบูรณ์นะฮะ
ครับ ครับ สมบูรณ์มากครับ
อ่ามีแมลงนิดหน่อยแต่ว่าไม่เสียหายอะไรเลยนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าอย่างที่พี่กบเคยบอกว่า ถ้ามาแต่งกิ่งนะฮะตอนนี้แต่งได้อีกนะครับ
ครับ
แล้วก็จะได้ทุเรียนที่แบบ perfect มากๆเลยนะเขาอาจจะยังไม่ได้แต่งมากนะครับ โอ้ นี่ฮะ
เนี่ยน้ำครับ
สุดยอดเลยน้ำ
ครับ
เนี่ยเพื่อนๆดูน้ำครับ นี่ฮะ
น้ำเหลือเลยนะครับเนี่ยครับ
โอ้โหเนี่ยฮะ น้ำแล้วก็บ่อข้างล่างด้วยเดี๋ยวพี่กบพาไปดูบ่อข้างล่างด้วยเนาะ
ครับผมครับ
โอ้โหนะฮะ ตรงนี้สุดยอดมากนะครับห่างจากถนนสุขุมวิทแค่ประมาณ
โลหกครับ
กิโลหกนะฮะ
ครับผม
อ่าหนึ่งกิโลกับหกร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆครับ
ครับผม เป็นถนนคอนกรีตครับ
แล้วดินอะไรต่างๆเหมาะมากเลยในการปลูกทุเรียนนะฮะทุเรียนชอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
เหมาะครับ ครับ
นะฮะ
สวยครับ
โอ้โหสวยสวยสวยนะ
ครับผม
เนี่ยดูครับเพื่อนๆครับ
ครับ นะครับ
นี่ทางนี้ก็มีนะฮะตอนนี้ก็มีน้ำอีกอีกแปลงหนึ่ง
มีสระอีกลูกหนึ่ง ครับผม
โอ้โหเนี่ยน้ำเข้ามาจากไหนนะ
อ่า บาดาลครับ
โอ้บาดาลใส่บาดาลเข้ามาด้วย
คือเอาครับผม ครับผม เอาน้ำลงสระครับ นะครับ
เนี่ยเนี่ยบาดาลเนี่ย
ครับ
โอ้ ระบบไฟเขาโอเคเลยนะเดินท่อเดินอะไรนะเพื่อนเนี่ยนะครับ
ระบบไฟโอเคครับผม เนี่ยครับ
เขากำลังเปิดน้ำบาดาลอยู่
เนี่ยครับ
นะ โอ้โห
นะครับ
สำคัญมากๆเลยเรื่องน้ำมันเป็นแหล่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยการทำทุเรียนแต่ว่านอกจากน้ำแล้วทำเลนะฮะ
ครับ ครับ
อ่า เรียกว่าบรรยากาศตรงนี้รายล้อมด้วยบรรยากาศที่ดีมีเขาวิวเขาสวยข้างหลัง
ครับ ใช่ครับ มีเขาสวยครับ
สวยมากๆเดี๋ยวเพื่อนๆดูฝั่งนี้บ้างนะครับเพื่อนๆโอ้โห
ครับผม นะครับ ฝั่งนี้สวยครับ
เสมอมากๆเลยสวย
สวยครับสวยครับ
สวยมากเพื่อนๆครับสวยจริงๆนะสวยมากๆนะเขามีกระดุมอยู่เท่าไหร่นะฮะ
ครับ มีกระดุมอยู่สิบแปดต้นครับ
สิบแปดต้น
ครับปลูกใหม่สิเอ่อปลูกใหม่ห้าต้นครับ
ต้นใหญ่นะสิบแปดต้น โอ้โห
ครับ กระดุม สิบแปดต้นก็อายุสามปีหกเดือนครับ
สามปีหกเดือนดูใบ
นะครับ ใบสวยครับ
มาดูใบครับใบทุเรียน
นะครับ
คือเขามีความสมบูรณ์มากนะเจ้าของเขาถือว่าเขาดูแลเอาใจใส่ดีมากเลยนะ
ครับ ครับเอาใจใส่ครับ
เนี่ยดูครับเพื่อนๆครับ
นะครับ
นะฮะ
ดูกิ่งครับ ขนาดกิ่งนะครับ
เราก็มาสางกิ่งบางส่วนออกไปนะเพื่อนๆครับ
ครับ
ไม่มีปัญหานะฮะกิ่งพวกอะไรเงี้ยเราเอาออกได้นะไหนเล็กๆเราออกได้นะเขายังไม่ไม่แก่เกินไปในการที่จะแต่งกิ่งนะครับอายุเขายังยังแต่งกิ่งได้นะเพื่อนๆครับโอ้โห
ครับ ครับ ครับผม
สุดยอดเลย จริงๆนะ หายากนะ
หายากครับ
ไร่ละแปดแสน
หายากครับไม่มีเลยครับ
โฉนดโฉนด
โฉนดครับผม
แล้วอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
ครับผม
อยู่ในพื้นที่อำเภอ
อ่าอำเภออ่านายอามครับ
ในอามกับท่าใหม่ติดกันไหมฮะ
ใช่ติดกันครับผม
อ่าก็อยู่ในโซนของลงเยอะแยะเลยนะครับโซนนี้ลงเยอะแยะเลยลงรับซื้อทุเรียนเยอะแยะเลย
ใช่ครับ ห่างจากอำเภออ่านายอามก็ประมาณห้าโลครับ
โอ้โห
ครับ
นะครับ คือนะใครจะมาอยู่นะฮะทำสวนทุเรียน
ครับ
หรือคือเขาเรียกว่าลงทุนก็คุ้ม
ครับผม
คนที่มีเขาเรียกว่ามีเงินอยู่แล้วนะครับอ่าบั้นปลายชีวิตอยากจะพักผ่อน
ครับ
แปลงนี้แปลงเดียวนะ
ครับ
คือ
ถือว่าจบเลยครับ
จบเลยครับ
ครับผม
ไม่ต้องไปทำอาชีพอะไรเลยนะแล้วก็
ครับ เกษียณ
เกษียณอยู่แบบ
ครับผม
ช่วงชีวิตหลังเกษียณเนี่ย
ครับผม
จริงๆนะได้ออกกำลังกายได้อยู่กับบรรยากาศสวนทุเรียนแบบนี้นะไม่เสี่ยงด้วย
ครับ
ซื้อวันนี้ซื้อปีอย่าว่าปีนี้เลยซื้อวันนี้ซื้อเดือนนี้นะฮะ
ครับ ปีหน้าเก็บผล
ผมว่า ปีหน้าที่แปลงนี้
ครับ
ผมว่าขึ้นหลักล้านแน่นอนต่อไร่
หลักล้านครับผม
นะครับคิดออกเลยนะอันนี้ใครมีเงินนะ
คิดออกครับผม ครับผม
คิดคิดไม่ยากเลยครับขายได้นะครับตรงนี้
ครับ
นะครับโอ้โห ทุเรียนมันโอเคมากอยู่แล้วครับไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่
สวยครับ ครับผม
โอ้โหเนี่ยเขาทำโคกนะโคกเขากว้างนะเพื่อนๆครับ
กว้างครับ
โคกเขากว้างมากๆนะฮะ
ครับ
น่าอยู่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่ถึงห้าเมตรนะครับ
ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับโคกนะครับความสูงของโคกเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนนะเพื่อนๆ
ครับผม ห้าสิบเซนครับ
โอ้โห นี่นี่นี่กระดุมเนี่ยฮะ
ครับ
มีเพื่อนๆนี่คือกระดุม นะครับ
เนี่ยครับต้นกระดุมครับ ถือว่าต้น
นะครับ ไม่ใช่เลย
ต้นใหญ่ครับ
ต้นใหญ่มากเลยนะฮะนี่ก็กระดุมนะฮะ
ครับ ครับกระดุมกระดุมครับ
ไม่ใช่นะครับ นี่คือกระดุมนะฮะเพื่อนๆแล้วตอนนี้กระดุมโอ้โห
ครับเนี่ยครับ มูลราคาไม่ต้องพูดถึงครับ
ราคาสุดยอดมาก
ครับ
นะอ่าเนี่ยกระดุม
ครับ
นี่พี่กบก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะมีลูกค้าโทรเข้ามานะแล้วพบกันนะเพื่อนๆครับใครอยากรู้ติดต่อเบอร์พี่กบเลยนะครับ